กราบสวัสดีครับอยู่กับผมนะฮะ ช่องเตี้ยเดซี่ Channel นะฮะวันนี้จะพาไป ศึกษาฟาร์มวัวนะครับผม ฟาร์มโคขุนครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
เลือดร้อยใบบอลครับ
ครับผม
ใบม่อน
เดินทางมาฮอดฟาร์มงัวเหรอครับ มาเบิงงัว
พันนี่
เพิ่นขุนไว้ครับ
พันใบม่อน
แม่
น้อยงัวใบม่อน พันไม่
แม่พันธุ์ครับผม บาร์มันร้อย ได้ลูกออกมา ลูกแม่ครับหมานคัก
ว่าวันนี้จะ
ครับ
มาของเฮาอะนะ
ครับเพิ่นว่า
หอดแบบ
นี่แหละครับ เพิ่นว่าแม่เพิ่นลงไปซื้อมาสี่แสนได้สามแม่ครับผม มันร้อยครับ
ตีตลาด
ครับผม
ครับผม
มีแต่แม่ใหญ่ๆ
มันขนได้ดีครับ แล้ว เลี้ยงวัวได้ขายขี่ครับเลี้ยงหีได้ขายหอดงัว
ครับ พาเด็กเลี้ยงช้างมาเบิ่งงัวครับ ว่ามันเลี้ยงคือกันบ่ เบิ่งดูครับ อยู่นำคือเก่าแล้วครับ อันนี้อยู่นำคือเก่าครับ ผู้กองชนครับน้ำท่านอาบเต็มบ้านครับผม
อาบผู้ใดครับน้ำว่าไหลครับอยู่บ้านครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม มันลอยเบิดเลยครับ ซุ่มนี่ หามฟังผุนไปยังสิเป็น ธรรมดาครับงัวน้ำบานเฮา
ที่บอกเป็นซ้ำเป็นเตี้ย ยังเขาเบาที่ละแปดที่แปดคลิปมันอย่างเงี้ย
เอา
ครับ
อัน
ก็มึงมาง่ายครับกูกูเป็นผู้เว้าแม่
อันใบหม่อนได้ไหม อันใบหม่อน
เพิ่นก็ฟังพุ่นอยู่นี่ก็เอาลงหญ้าลงเดียว มาฮอดกับหมานพอดีเลยครับ มา ฮอดเพิ่นเอาหญ้าลง
เอาก็ไม่ตะเกียบ
มันยากมึง
เพิ่นเดี๋ยวนี้ลงนี่แล้วเพิ่นเอาข้ามไป
นี่ น้อยมาพี่
อยู่ฝั่งพุ่นครับ ไปลงให้งัว
มึงไปยังกู
ฝั่งพุ่นอีก ตัดมาเต็มรถ ไถแล้วครับเพิ่นว่าคาบเช้า คาบบ่ายได้ไปตัดอีกนะครับ หญ้าอิหยังก็ฮึ
แคมารูน
หญ้าเพิ่นว่าแบบ มาตากแห้งไว้ให้งัวกินได้เด้อครับหญ้าพันธุ์นี่ ตากแห้งไว้ท่าให้งัวกินไว้ก็ได้ครับ ครับผม มันร้อย
บ่น่ะ
ตั้มเขา
ครับผม
ชนะก็ได้อัด
ฟาร์มวัว ครับ กำลังกินหญ้า มันร้อยมันร้อย
นี่ก็เป็นฟาร์ม ฟาร์มวัวของผมนะครับ เลือดบาร์มันร้อยครับ ตรงนี้ครับ ตอนนี้กำลังให้อาหารหญ้านะครับโอ้อืม ชอบตัวไหนเลือกตัวไหนเม้นมาได้ครับ ราคาพูดกันได้ครับ เริ่มต้นที่
หลักแสน
หก ห้าหลักครับ ทุกตัวเริ่มต้นที่ห้าหลักทุกตัวนะครับ เลือกได้นะครับชอบตัวไหนเลือกตัวไหนนะครับ หรือสนใจติดต่อได้นะครับ บ้านคำเขียนสอกครับ
บ่แม่นมาท่านในหอดคำเขียนตัว
นี่แหละครับ บ้านคำเขียนสอก
บ้าบอกไปอีก
สวัสดีครับมาพบกับเราอีกเช่นเคยครับ
ได้ยิน ได้ยินว่าเขาปลูกก็ซื้อมาปลูก
ที่ช่องเตี้ยเดซี่ วันนี้นะครับเราจะพาไปชม
ใช่นะครับ
โอ้ให้พ่อเยเลิกคือแปลนดีแท้
สวนผักสวนผลไม้
สวนทุเรียน
ต้นทุเรียนต้น มังคุด ไม่ทราบว่าจะมีไหม เราต้องไปชมกัน
ศึกษา ศึกษาดูงานอีกเช่นเคยครับ
ที่นู่นครับ ศึกษาดูงานกันเหมือนเดิมครับ
สวนชีวภาพ
อีสานบ้านเฮา
ชีวภาพ สวนชีวภาพ ไม่ใช้เคมี คือว่าคือดีแต่ว่าเขียน
ครับผมกำลังเดินทางครับ
คือไทยมันเลือดลอยบ่ว่า
โอเค
มันให้
สวัสดีครับ มาพบกับเราที่ช่อง เตี้ยเดเซ่ เหมือนเดิมครับเช่นเคย วันนี้เรามาชม ผลผักพืชผักผลไม้ ที่ตามท้องไร่ท้องนาครับ มาชมกันเลยครับ นี่เป็นต้นกล้วยครับต้นกล้วย บ้านๆของเราครับ นี่เป็นผลของต้นกล้วยครับ นี่เป็นต้น ทุเรียน อีสานบ้านเราที่ปลูกไว้
เอ้ยยังก่อน
ต้นทุเรียน
คนเอาพระคนเอามาเบิ่งน่ะ
ต้นฝรั่งครับสีดาครับฝรั่ง บ้านเราเรียกสีดา นี่ต้นมะละกอครับ
ทุเรียนนี่อยู่ อุบลนี่พ่อเจ้ากว่าแล้วปลูกผู้จัดการ
ลูกมะละกอครับ
มันเป็นพันธุ์เตี้ย บ่มีดอกน้ำบ้านเฮาสิมาพันธุ์สูง ต้นนี่ต้นซ้ำนั่นแม่ใหญ่สุด เขาสิตัดตัดกิ่งมันขึ้นมาเทิงๆ
นี่แหละครับ
ซุ่มนี่ลงไหมบ่ซุ่มนี่น้อยนี่
เรามาชม พืชผักผลไม้ ที่ตามท้องไร่ท้องนาที่เราปลูกไว้ครับ เนี่ยเป็นต้นพริกครับ นี่ผลมันครับลูก ต้นพริก
ต้นซ้ำนั่นน่ะผู้การไทยลงน่ะ มันเป็นหน่วย ต้นซ้ำนั่นแต่ว่าเขาเจ้าแต่งกิ่ง
นี่แหละครับ
มันสิ
พี่น้อง
ไง มันสิบ่มีงาน